เอื้อเลเวล1 Standard นะคะ เพิ่ม 4 เพิ่ม 5 ลด 1 ลด 3 เซต0ตอบเลยครับ
5
5 ถูกต้อง ต่อไปเพิ่ม 5 เพิ่ม 1 เพิ่มอีก 1 เพิ่มอีก 1 เซต0ตอบครับ
8
8 ถูกต้องครับ ต่อไป เพิ่ม 1 เพิ่ม 2 ลด 3 เพิ่ม 1 เซต0ตอบครับ
1
ถูกต้องครับ เพิ่ม 2 เพิ่ม 2 ลด 3 เพิ่ม 1 เซต0ตอบครับ
3
ถูกต้องครับ เพิ่ม 4 ลด 3 นิ้วค้างไว้ด้วยนะ เพิ่ม 3 ลด 1 เซต0ตอบครับ
3
ถูกต้องครับ เก่งมากครับ